สวัสดีค่ะ สวัสดี สำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวยนะคะ วันนี้เราจะมาตัดต้นมันนะคะ มันนาอายุ 5 เดือนกับอีก 13 วันนะคะ ปลูกวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้วันที่ 13 พฤษภาคม 2565 นะคะ 5 เดือนกับอีก 13 วัน ก็จำเป็นต้องขุดนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตกชุก ฝนมาตลอดเลย ไม่งั้นจะเน่าก่อนนะคะ ความสูงของต้น เท่าเอวนะคะ เท่าเอว อันนี้นะคะ ในแปลงนี้จะ มีมันอยู่ทั้งหมด 3 สายพันธุ์นะคะ ให้กับทุกท่านได้ดู ซึ่งปลูก น้ำเทวดานะคะ รอฝนตามธรรมชาติ แล้วฝนมาช่วงคือท้ายๆเลยช่วงเดือน เมษาพฤษภาฝนมาตลอด แล้วก็น้ำขัง ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะขุด ที่ท่านได้เห็นตอนนี้คือแปลงนี้นะคะ จะมีอยู่3สายพันธุ์ อันนี้คือพวงเพชรนะคะ สังเกตพวงเพชร ยอดใบสีม่วง นะ สีม่วง การออกขาวแดงนิดนึงนะคะ ลักษณะใบ จะเป็นใบใหญ่เหมือนช้อนนะคะ ใบเหมือนช้อน อันนี้คือพวงเพชรนะ ติดกับพวงเพชรนะ สังเกตนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยใบด่างนะคะ อันนี้คือ 81 ใบหงิกไม่งอเลย นะคะ 81 81 ยาวเป็นแถวเลยนะคะ ด่างทั้งหมดเลย ทั้งที่เราเอามาปลูกก็คือยังเป็นมันดีไม่มีใบด่างนะ แต่พออายุได้ประมาณ 3 เดือน เข้าสู่ 3 เดือนเนี่ยก็จะมีแมลงหวี่ขาวนำเชื้อพาหะ ของโรคใบด่างนี่แหละมา จะเห็นชัดนะคะพวงเพชร พวงเพชร ยังเป็น บนดีปกติ นั่นหมายถึงว่าแสดงให้เห็นถึงความคงทนของโรคนะคะ นี่เพิ่งมาเจอนี่คือหนึ่งต้น ที่ติดใบด่างของพวงเพชรนะ อันนี้ยังเป็นต้นดี ไม่ติดใบด่างนะคะ จะเห็นได้ว่าพวงเพชรจะมีความคงทน ต่อโรคใบด่างค่อนข้างสูง แล้วก็เหมาะสำหรับในการปลูกในมันนาอายุ 5 เดือนตอนนี้ 5 เดือนเศษนะคะ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะให้ดูหัวเนาะ จะให้ดูหัว นี่เพิ่งมาเจอ ใบด่างแซมนิดนึง ของพวงเพชรนะ นี่คือพวงเพชร นะ ไม่มีใบด่าง ขยับมาปุ๊บเจอละ อันนี้คือ 81 ตอนแรกว่า 81 คงทนนะคะ แต่สุดท้ายก็ได้เจอมาก นะ อันนี้ 89 เออไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือเกษตรก้านแดง เกษตรก้านแดง เกษตรศาสตร์ แถวนี้เกษตรศาสตร์กำลังจะเริ่มเป็น นะคะ ขยับมาอีกร่องนะคะ อันนี้พวงเพชรเนาะร่องนี้ เดินมาประมาณ 29 เจอใบด่างอยู่2ต้น อันนี้81นะ ส่วนร่องนี้คือร่องของ81ตั้งแต่ต้นแรกเลยใบด่าง อันนี้ไม่เป็นใบด่าง ใบด่างใบด่าง นะคะ อันนี้ไม่เป็น อันนี้ใบด่างใบด่างใบด่าง ยาวเป็นแถวเลยนะคะ แสดงให้เห็น ได้อย่างชัดเจนเลยนะว่า ถึงแม้ว่า81จะมีความคงทนแต่คงทนไม่สู้พวงเพชร นะคะใบด่างใบด่างใบด่าง ส่วนมานี่ อันนี้ก็จะเป็น แถวนี้นะคะ แถวนี้อันนี้ จะเป็นเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ ติดใบด่างนะคะเกษตรศาสตร์พันธุ์เก่าในก้านขาว ตัวนี้พวงเพชร พวงเพชรไม่มีนะคะไม่ติด แถวใกล้กันนะคะ81 81ติด เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ พันธุ์ดั้งเดิม นะก้านขาว ไม่ใช่เกษตรศาสตร์72นะคะอันนี้ก้านขาวจะสังเกตก้านขาวในเกษตรศาสตร์รุ่นดั้งเดิมนะจะมีความคงทนต่อโรคใบด่างมากกว่าเกษตร72นะคะ อันนี้81 81ใบด่าง 81ไม่ติดใบด่าง เนาะ คือเปรียบเทียบแล้วนะคะ ชัดเจนเลยนะคะสำหรับมันสำปะหลังในพื้นที่ที่เอามาปลูกในพื้นที่ที่ เกิดการแพร่ระบาดของโรคใบด่างจะเห็นว่าสายพันธุ์ที่ทน เนาะถ้าสังเกตมองให้ชัดเจน นะคะเนี่ย สังเกตเห็นยอดแดงๆเนี่ยยอดแดงๆม่วงๆเนี่ย จะเป็นพวงเพชรซึ่ง ไม่ติดใบด่างถึงติดจะมีน้อยนะแต่พอมองไปอีกใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนี่81นะคะ เกษตรก้านแดงเกษตร72เนี่ย นี่ตัวเนี้ยเกษตร72นะคะตัวนี้ ใบด่างนะคะ นู่นพวงเพชรไม่ติดใบด่าง เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนแล้วว่า มันสายพันธุ์ไหนที่ติดโรคใบด่างมากที่สุด แล้วก็มีพันธุ์ไหนที่มีความคงทนต่อโรคใบด่างมากที่สุดก็จะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้นำไปเลือกใช้นะคะเลือกหาสายพันธุ์มันที่มีความคงทนแล้วก็ทำให้เรา ได้ผลผลิตที่สูงช่วงนี้ ก็เป็นที่พอใจสำหรับทุกท่านเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่ปลูกมันแล้วก็มันยังมีราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ขนาดมันนานะคะ เมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมามันนาเนี่ยตันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 1,100 800นะคะ ถึงขั้นตันละ 400-500 ยังมีนะคะ แต่ณปีนี้มันนาราคา 2,000 อัพนะคะต่อตัน นั่นก็ดีใจนะคะ แสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามเลือกเฟ้นพันธุ์มันสำปะหลังที่ปลูกแล้วนะคะ ให้มีความคงทนต่อโรคใบด่าง นี่คือเป็นปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สูง ให้ได้กำไรที่ค่อนข้างที่จะสูง ให้กับพี่น้องเกษตรกรสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ในยุคภาวะที่เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะฝืดเคืองนะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนะที่กำลังติดตามช่องแม่โป๊บพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ Subscribe เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับผู้จัดทำช่องแม่โป๊บพารวยสำหรับวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะ